สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกของมือวันที่ 4 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะ จากปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะปู่แล้วก็มี เลข ขามเสียนมาฝากแล้วก็เลขความฝันนะคะ ซึ่งขามเสียนงวดที่ผ่านมาค่ะก็เขามาเป็นตัววิ่งค่ะ วิ่งปูแล้วไหมา369ก็เขาทั้ง6ทั้ง9นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ แนวทางของปู่บุญมีตองวดค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนมัสการค่ะ
เออ เอาเจริญพรเจริญพร และอายุมั่นขวัญยืน มาได้เฮงเฮงมันมันปังปัง FC ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็ได้ลง ล็อกขามเสียงให้คือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
ถึงมันบ่มาก็ลงให้คือเก่ามาล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่า
ค่ะ
เพราะว่าเลขวิ่งก็บ่เคยพลาดจักงวด
ค่ะ
ตั้งแต่ ลงคลิปมาก็บ่ได้พลาดจักงวดเลย
ค่ะ
ภายในปี 67นี่เนาะ
ค่ะ
งวดนี้ก็เอาลงคือเก่า วิ่ง มี6มี9มี2
ค่ะ
ส่วน4โต4โตก็มี4 1 8 5
4185ค่ะ
ส่วนเลขข้างบนเลขวิ่งก็คือ6 9 2
ค่ะบัว
ส่วนข้างซ้ายมือก็703
ค่ะ
703นี่โดนๆมันสิมาเทื่อหนึ่งเด้อ
ค่ะบัว
มัน ปีนี้บ่ทันเห็นเขามาจักงวด เลยเก็ด ทางดาวประดับขอดนี่
ค่ะบัว ค่ะบัว
บ่ทันเห็นเขามาจักเทื่อเลยงวด
ค่ะ
ตั้งแต่ปี67นี่บ่ทันเห็น บ่เห็นเขามาฝ่ายนี่จักงวด
ค่ะ
แล้วก็ ให้ลองไว้ ลองกันไว้ ไปจับคู่ให้จับคู่ให้นี่ก็ มี45
45ค่ะบัว
48
48ค่ะ
41
41ค่ะ
แล้วก็81
81 ค่ะ
ก็ 1 1 1 8 1 8
18นะคะปู
ก็15
15ค่ะ
แต่เราว่ามันสิกลับกันล่ะ คืองวดก่อนนี่มันบ่เข้า มันไปเข้าตามหลังพู้น วันที่16กันยามันเข้าตามหลัง
ค่ะ
เนาะ เลขมันเข้าตามหลังเฮาเดินหน้า เดินหน้า เป้าไปโพด
ค่ะ
บ่ยั้งไว้จักหน่อย มันก็เลย ไปก่อนเขาเจ้า
ค่ะ
เดินโพด ส่วน16กันยาน่ะมันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้65ฮะ65แล้วก็95
ค่ะ
กับ52บัดนี้มาฮอดวันที่1ตุลานี่มันบ่เข้าเข้าแต่เลขวิ่ง
ค่ะ
ก็ควรติดตามไว้จักหน่อย วันที่1ตุลานี่ ตามไปมันก็มี18 15มันก็มีอยู่
ค่ะ
12แล้วก็82แต่ว่าอย่าลืมเน้นคักๆเนี่ยก็คือเลขวิ่งครับ
ค่ะ
เน้นคักๆเลขวิ่ง
ค่ะปู่
จังว่ามันสิมาบ่คัน ปู่ก็เน้นเก้า
ค่ะ
เน้นเก้า
ค่ะ
หรือหกมันสิมาอีก มาก็มาเป็นตาสร้างพอดอก
<laughs>
606แล้วก็มา662
662ค่ะ
แล้วก็มา
หก
665อีก
ค่ะ
โอ้ มันมาจังใดกะดอกกระเดียเบิด ว่าต่อไปมันก็สิบ่มา668บ่ 6
<laughs> ค่ะ
โอ้ย อันซื้อนำอัน668 669มันสิบ่ออกซ้ำมันก็สิบ่แม่น
ค่ะปู่
จะเบิ่งลอตเตอรี่หาเบิ่งลอตเตอรี่ก็ผู้ใดมี เด็ดๆก็เอามาใส่สามตัวนี้ได้เลย เพราะว่ามันก็เป็นเทิงหลักหน่วยหลักร้อยหลักสิบ
ค่ะ
เป็นเทิงหลักหน่วยหลักสิบ เผลอๆมันก็มาหลักร้อยทั้งสามตัวก็มี
ค่ะ
แต่ว่ามันบ่พลาดจักงวดตั้งแต่ลง ในปี667เนี่ย บ่ทันพลาดจักงวด
ค่ะ
เลขวิ่ง ส่วน ต่อไปก็สิแม่นเลขฝันล่ะ
ค่ะปู่
ฝันว่ามันตีความฝันบ่เป็นเวลาตี บ่ออกตีบ่ถูก
แบบใดครับปู่
ฝันชิวอยู่แต่ว่าตีบ่เป็น ฝันว่าได้เขาเจ้าเอากุ้งมาให้นั่นน่ะ
อ๋อ
กุ้งมันมีเก้าตัวอยู่แล้วแหม
ค่ะ ค่ะปู่
มันก็ใช้ตี94 96บ่ตีว่า95
ค่ะ
เป็นนวลตะ94
<laughs> ค่ะปู่
49 เอ้ย ว่าหนักเติบอยู่ เนี่ยหัวล้านแดงจึงครึ่งไปแล้ว
ค่ะปู่
ปู่บ่เคยซื้อเลขหลายปานจักเที่ยหอบลอตเตอรี่มาว่าซั่นที่เก่า
ค่ะ
ส่วนอันเลขน้ำมนต์น่ะ เลขน้ำมนต์นั่นลงคลิปแล้วเพิ่นลืมเขียนให้จั่งใดบุ
<laughs>
ว่ามันลงอยู่แต่ว่าปู่ก็ จำได้อยู่
ค่ะ
เลขน้ำมนต์ที่เฮียนหลังที่สอง
ค่ะ
ขาวดำ มันสิมี906และ905 950 950แล้วก็650นี่ล่ะ
ค่ะ
กับ350นี่ล่ะมันมีซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ
ผู้ได้บอกเอาเขาเจ้า ไปซื้ออยู่นะได้ไปซื้อมาให้อยู่
ค่ะปู่
ผู้หมานอยู่เด้อ แต่หางบ่คุ้มทุน
ค่ะ
บ่แม่นบ่หมานแน่ลอยไปหยอดนำก็ให้เขาเจ้าไปหยอดให้อยู่ มันเบิดแสนอ่อนหนึ่งอยู่
บ่แม่นอันไปสวด
<laughs> กับมันบอก
เหมาหมดเลยบ่ค่ะปู่บ่แม่นเอาซองสวดอันซื้อมาเลยบ่ค่ะปู่
มาคิดเบิ่ง เงิน เขาเจ้าเอามาให้นั่น นับเบิ่งแล้วมี7,000แม่นบ่
อย่าว่าซื้อหมดเด้อค่ะปู่
7,000น่ะไปเซ็นเขาไว้อีกเด้
ว้าย7,000แล้วยังเซ็นอีกติค่ะปู่
เซ็นเด้ออกมันโตกันเด้อนั่นถือนั่นน่ะ
ค่ะ
ไม่ไงเอาฮ้วนไปซื้อให้เออ ตอบตัวกัน
ค่ะ ก็ยังใครอยู่นะคะปู่
ส่วน มักอีหลีนี่ มักอีหลีนี่คือ49
ค่ะ
49คิดว่ามันสิคิดว่า49สิมามันก็หลุยแต้มเนาะ
ค่ะ
มันออก59เน้นล่างซั่นเด้รถมันแข้งเนาะ
ค่ะ
รถก็ รถอัน
รถตู้
094
ค่ะ
รถตู้ อัน94มันอยู่ทางล่าง แต่51มันอยู่ทางเทิง
ค่ะ
คิดว่ามันต้องมาล่างคือจั่งไปเห็นอยู่หนองหาน มันก็หลุยแต้มซั่นซะ
โอ้ยเนาะแต้มเดียวยังเสียดายนะคะปู่
แต่บ่ ก็บ่เป็นหยังเอาใหม่ ปู่มัน ตายบ่เจ็บบ่จบละปู่น่ะ <laughs>
<laughs>
มันยังฟื้นได้อยู่
ค่ะ
ส่วนงวดนี้ก็เอาใหม่ก็ตีความฝันได้นะก็คือผู้เฒ่า ที่ไปบ้านเก่าผู้เฒ่าชี้ว่า นี่มันสิออกคักๆบ่ได้ตีผู้เฒ่าใส่ติแต่เอาแต่บ้านเลขที่น่ะ
บ้านเลขที่25นะคะปู่
วันเลขที่25บ่ได้ตีผู้เฒ่าใส่ก็ตีผู้เฒ่าใส่นี่ก็สิ259มันก็ถูกอยู่
ค่ะ
มันตกแบบนี้แหละเพราะว่า มันฝันแล้วมันบ่ค่อยจำก็จำมันก็ตีบ่ถูก
ค่ะ
ฝันคิ้วอยู่แต่ว่า ตีบ่ถูก
ค่ะ
บัดนี้ก็ฝันอยู่ ฝันจำได้อยู่บัด
ฝันว่าจังไดครับปู่
ฝันโยมเขาเจ้ามาหา
ค่ะ
โยมเขาเจ้ามาแต่พุ่นบ้าน ตั้งฝากอำเภอพุ่น
ค่ะ
ฉันคันฝันเห็น เล่ายามใดมันมักออกโลดเดะเลขโทรศัพท์เรา
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เรา มักออกอยู่
เบอร์ใดครับปู่
เหมือน1717 719
719ค่ะ
มีตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
ค่ะปู่
ตัวโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
นี่คือเลขฝัน
ค่ะ
719กูว่าสิไปหย่อมมันอีกอยู่นะ
<laughs> อ๋อ โอ้ใจ
เพราะว่าแจ้งอยู่
ใจอีหลีเนาะค่ะปู่
มันซะ เนี่ย
ใจอีหลีค่ะ
ใจอีหลีแหล้วเพราะว่าย่านศาลาบ่แล้ว
ค่ะ
กูบ่แม่นใจย้อนหยัง ย้อนศาลาอยากให้มันแล้วซื่อๆเด้
<laughs> ค่ะปู่
ตามที่จริงนั่นปู่บ่ค่อยซื้อเลขเด้
ค่ะ
ตามที่จริงปู่บ่ค่อยซื้อดอก โดนจังสิหยอดเที่ยหนึ่ง
หยอดเทื่อหนึ่งกับเบิดมือเลยล่ะค่ะปู่
ได้หยอดลอตเตอรี่ หนักเติบอยู่กันหยอดแต่ละเที่ย งวด
<laughs> เพิ่นบ่เอิ้นว่าหยอดดอกเพิ่นว่าเอิ้นว่าหว่านโลดนั่นน่ะ
ตก คันมันอันไทหนองบัวลำภูมาเหมาเอาก่อนนี่ มันจะมันสิคักซะเด้อ
ค่ะ49นั่นบ่ค่ะปู่
49
อันไทหนองบัวลำภูเพิ่นมาเหมาเอา49นั่นบ่ค่ะงวดมื้อหนึ่ง
49
ค่ะ
49กับมัน อิหยังล่ะ65
อืมค่ะปู่
49กับ65 065เนี่ยเขาเจ้ามาเหมา
ค่ะ
นี่ มันคือคิงมันก็คือจังตรงกันกับเลขน้ำมนต์ บาดนี้ปู่กับมื้อสุดท้ายออกคลิปแล้วปู่ก็ไป เข้าไป ในบ้านไปซื้อยา
ค่ะ
ไปบัดไปพ้อไปเบิ่งอันปีกล้วย มี34กับ665
อืม
ปู่ว่าที่ส่งไปให้อยู่
ค่ะ
โอ้ยมันหลายตัวแล้วก็จักสิ
โอ้ย3ตัวตรงๆแล้วปู่ก็บ่ได้ส่งมา
เลยบ่ส่ง จ้ะ โอ้ย สามตัวตรงๆเลย
ค่ะ
ปู่เสียดายว่าซั่นโอ้ยซะไข่ส่งซะ
ค่ะ
ว่ามันหลายตัวแล้วพ่อมัน ก็เลยให้ยายไปซื้อว่ามันสิออกตัวเก่าอยู่ว่าเราก็ไปซื้อตั้งแต่สองตัว
ค่ะ
ไปซื้อสองตัวให้ โทรเข้าไปในบ้าน ตั้งว่าบ่ได้ทุนคืนแล้วได้จกตรงใส่ของตัว
ค่ะ
จกตรงใส่บ่แม่นหลายเติบอยู่ติบ่แม่นเลข3พุ่นบ่
<laughs>
มันถืก บ่ซ้ำเฮาไปซื้อนะ
ค่ะ
ซื้อหลายเลขฝันเนาะเลขฝันก็ ย้ำๆแหน่จักหน่อย
ค่ะ
มันนี่ โยมก็เจ้ามาหา โยมก็เจ้ามาหาแต่ว่าคันเห็นเลายามใดมันมักออกโลด เบอร์โทรศัพท์เรา
ค่ะ
71719
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้มันสิออกบ่719เนี่ย
ค่ะ
ส่วนเลขกันเลขวิ่งก็ย้ำๆในจักหน่อย692เน้นไปที่9
ค่ะ
เน้นไปที่9 ส่วนมีจับคู่ให้ก็ มี อีหยังแน่ล่ะ มี 45
ค่ะ ค่ะ
48แล้วก็41 18 15ก็นี่ปู่จับเบิดทั้งห้าตัว
ค่ะ
จับทั้งห้าตัวแต่ว่า58บ่จับลง เหลือสองตัวเท่านั้นแต่ว่ามันบ่ใครออกดอก มันสิออกตัว เนี่ย15นี่
ค่ะ
หลายกว่า15เนี่ย ส่วนขามเสียนเนี่ยก็สิ เน้นให้15ตัวเดียว
ค่ะปู่
15ตัวเดียว คันมักก็เอาเก้าลงมาใส่915
ค่ะ
หรือสิเอา6ลงมาใส่615
ค่ะ
คือ15 156 165
ค่ะ
แล้วคือเบิ่งแล้วรวยเบิ่งแล้วรวย channel เบิ่งแล้วรวย165บ่ แม่นบ่
456ค่ะปู่
<laughs>
<laughs>
โอ้ย มันคือมีหนึ่งหลายแท้456เนาะ
456ค่ะปู่ ออกมึงหนึ่งอันเด้ 56 65
456 456 465พากันไปเที่ยวนั่น789นั่งเฝ้าอยู่เฮียนเพิ่นว่าบ่
ค่ะปู่
เว้าไปหลายมันยาวเงียดปืดปุ่มใหม่ความเว้าเพิ่นแฮ่งหลายเพิ่นเด้เพิ่นว่า
<laughs> ค่ะปู่
สำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้พิจารณาเบิ่ง ญาติโยมผู้ ญาติธรรมก็ได้ เดี๋ยวบ่มันหอน หอนซื้อหอนกำเอาโลดเด้ก็พิจารณาเบิ่งมักก็จังเอา บ่มักก็เบิ่งไปซะก่อน เบิ่งแล้วรวยภาพ ไปหม้องหันหม้องนี้อยู่
ค่ะ
ก็ติดตามเพิ่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเพิ่นก็สิพารวยล่ะแหม
ค่ะปู่
บางที่ครูบาอาจารย์เพิ่นมันหมานก็มีอยู่ ทั้งสองตัวสามตัวก็มีอยู่
ค่ะ
ติดตามเพิ่นไปเรื่อยๆครับ คันมักก็จังซื้อบ่มักก็ฟังเพิ่นเบิ่งอย่าไปจมให้เพิ่นเด้อมันเป็นขี้กังขากเด้งำๆๆนั่นน่ะ
<laughs> ค่ะปู่
คันจมโอ้ยบอกเลขก็บ่ถูกก็สิว่าเด้
ค่ะ
อย่าจมให้เพิ่นเพิ่นก็อยากให้ถูกเบิดซุผู้ซุคนนั่นล่ะ อยากให้ร่ำให้รวยเบิดซุคนปลดทุกข์ปลด หนี้ปลดสิน ให้เบิดซุผู้ซุคนนั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าพู้นล่ะ
ค่ะ
อย่าลืมเลขฝันเลขฝัน719
ค่ะ
719ให้ซื้อซับเอาเด้อ จำไปสัมมาสัมมาสัมไปอยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็อายุวรรณะสุขะพลัง ตกตกมันหมานเฮงๆปังๆ
ค่ะปู่ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
สบายดีเด้อ ไปเลยเจริญพ
ค่ะสาธุค่ะ
ร
ค่ะ
โอ้ยกำลังหันใจอยู่นะก็จะขอบ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่แล้วก็มีล็อกขามเสียนกับเลขความฝันมาฝากนะคะพี่น้องคะ ล็อกขามเสียนนะคะมีแถวเทิงๆเนี่ย692นะคะฟัง4โตมี4183นะคะฟัง ทางขวามือนี่703นะคะงวดนี้ปูแล้ววิ่ง692ปูแล้วก็เน้น9นะคะพี่น้องคะจับคู่ค่ะมี45 48 41 18 15นะคะ915 615 156 165ปูแล้วเน้นอยู่ที่15นะคะพี่น้องคะปูเน้น15ค่ะบันนี้เลขความฝันค่ะ719เด้อพี่น้องเด้อ719นะคะพี่น้องคะเอาอย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง มื้อนี้นะคะจากปู่บุญมีค่ะจังไดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางมื้อนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บุญมีค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแบนในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ